สวัสดีครับ ผมเจ้าชายผู้โดดเดี่ยวเหมือนเดิมนะฮะ อีกแล้วนะฮะ ค่ะไอคำว่าอีกแล้วนี่รู้สึกจะเหมือนจะกลายเป็นนามสกุลของผมยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ พูดบ่อยมากสินะฮะ รู้สึกตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้ายผมจะพูดคำว่าอีกแล้วเพียบเลย งั้นเรามาพากย์นารูโตะกันเลยดีกว่า พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อันนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย เมื่อปกติผมจะพากย์แบบไม่มีเอฟเฟกต์เพราะมันมีเสียงคนอื่นพากย์ด้วยไง อันนี้มันมีเอฟเฟกต์เพราะมันไม่มีเสียงพากย์ ทางนี้คือที่เจ้าต้อง เฮ้ย หมูยักษ์มาแล้ว เต็มหน้าเลย อ๋อยเจ็บ จุงเบยอะเดะ ฮะแผนที่ <laughs> เอาคืนมานะ เรื่องอะไรจะให้ล่ะ มาสู้กัน ย่า ใครพวกเราลุยสาเกะนายกระโดดขึ้นไป กระสาลูกบอลเพลิงย่า โล ปักษา ตัดสายฟ้า กระสุนวงจักรเย่า เนตรกระจกเงามือบุพาเย่าล็อกนี่เตรียมพร้อมนะกันสายฟ้าไว้ เอ้ยนั่นมันแสงอะไรน่ะ ให้ตายสิ ปุ่มขึ้นกระแทก เออ นารุโตะ ข้างหน้านายอะแย่แล้ว พวกเรา พร้อมนะย่า พวกนายไม่มีทางรอดจากที่นี่ได้ เกมใหม่หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ดูมาหลาย part มากจนแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอตกลงว่าเรื่องตกลงว่ามันจะเป็นเกมหรือมันจะเป็นอนิเมะกันแน่ <laughs> ผมก็พากย์มาหลาย part แล้วนะของไอนารูโตะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าสร้างเป็นอนิเมะหรือว่าจะสร้างเป็นแค่ เอาไว้โชว์เกมของตัวเอง แต่ผมก็พากย์ไปครับ เห็นมันสนุกดี เอาละฮะ ไว้เจอกันใน part ใหม่เนอะ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปตรงนี้ก่อนนะครับ